ธรรมะสำหรับวันนี้เป็นเรื่องอธิปไตย3อย่าง อธิปไตยโดยความหมายก็คือความเป็นใหญ่ อย่างคำว่าอธิปไตยนั้นในพระสูตรพระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้อย่างไรบ้าง ซึ่งก็จะคนละมุมกับที่พวกเราใช้คำว่าประชาธิปไตย แต่จะเป็นอย่างไรนั้นพวกเราลองฟังดู ก็เป็นเรื่องของอธิปไตย3อย่าง ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย อธิปไตย คือความเป็นใหญ่3อย่างเหล่านี้3อย่างอะไรบ้าง 1. อัตตาธิปไตย ความมีตนเป็นใหญ่ 2. โลกาธิปไตย ความมีโลกเป็นใหญ่ 3. ธรรมาธิปไตย ความมีธรรมเป็นใหญ่ ในพระสูตรก็มีเรื่องอธิปไตยอยู่3อย่างก็คือ อัตตาธิปไตย โลกาธิปไตย ธรรมาธิปไตย เราไปดูรายละเอียดกันว่า อธิปไตยแต่ละข้อนั้นมีความหมายว่าอย่างไร พระองค์อธิบายต่อไปทีละข้ออย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายก็อัตตาธิปไตยเป็นอย่างไร คือภิกษุในกรณีนี้ อยู่ในป่าก็ดี อยู่โคนไม้ก็ดี อยู่เรือนว่างก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งจีวร ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งบิณฑบาต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งเสนาสนะ เราออกบวชเป็นบรรพชิต มิใช่เพราะเหตุแห่งความมี หรือความไม่มีเช่นนั้น ก็แต่ว่า เราเป็นผู้ออกบวชแล้วโดยพิจารณาเห็นว่า เราถูกชาติ ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปายาสะครอบงำแล้ว ชื่อว่าเป็นผู้มีทุกข์ครอบงำแล้ว มีทุกข์ท่วมทับแล้ว ทำอย่างไรการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏ ก็การที่เราละกามเช่นใดแล้วจึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต หากเราพึงแสวงหากามเช่นนั้น หรือกามที่เลวกว่านั้นอีก ข้อนั้นไม่เป็นการสมควรแก่เราเลย เธอย่อมพิจารณาอยู่ดังนี้ว่า ความเพียรที่เราปรารภแล้วจักไม่ย่อหย่อน สติที่เข้าไปตั้งมั่นแล้วจักไม่หลงลืม กายที่สงบระงับแล้วจักไม่กระสับกระส่าย จิตที่เป็นสมาธิแล้วจักมีอารมณ์แน่วแน่ ดังนี้ เธอทำตนเองให้เป็นใหญ่ แล้วละอกุศลเจริญกุศล ละกรรมที่มีโทษเจริญกรรมที่ไม่มีโทษ บริหารตนให้บริสุทธิ์อยู่ ภิกษุทั้งหลายนี่เรียกว่าอัตตาธิปไตย คือความมีตนเป็นใหญ่ อันนี้ก็พิจารณาในมุมของ ตัวเองว่า ละกามแล้วออกมาบวชเป็นบรรพชิต ครั้นจะไปแสวงหากามอีกรอบหนึ่ง ที่ดีกว่าหรือเร็วกว่า หรือไปแสวงหากามแบบเดิมอีกหรือเร็วกว่าเดิมอีก มันเป็นการไม่สมควร เขาก็เลยปรารภความเพียร อันนี้คือลักษณะในมุมของอัตตาธิปไตย ก็คือพิจารณาจากตัวเองว่าการที่เราไปทำแบบที่ไม่ดีเป็นการไม่สมควร ก็จึงละเว้นความไม่ดีตรงนั้น ต่อมาโลกาธิปไตย พระองค์อธิบายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายก็โลกาธิปไตยเป็นอย่างไร คือภิกษุในกรณีนี้ อยู่ในป่าก็ดี อยู่โคนไม้ก็ดี อยู่ในเรือนว่างก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งจีวร ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งบิณฑบาต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งเสนาสนะ เราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งความมี หรือความไม่มีเช่นนั้น ก็แต่ว่า เราเป็นผู้ออกบวชแล้ว โดยพิจารณาเห็นว่า เราถูกชาติ ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปายาสะครอบงำแล้ว ชื่อว่าเป็นผู้มีทุกข์ครอบงำแล้ว มีทุกข์ท่วมทับแล้ว ทำอย่างไรการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏ ก็การที่เราออกบวชเป็นบรรพชิตเช่นนี้ พึงตรึกถึงกามวิตกก็ดี ตรึกถึงพยาบาทวิตกก็ดี ตรึกถึงวิหิงสาวิตกก็ดี ก็โลกสันนิวาสนี้กว้างใหญ่ ในโลกสันนิวาสอันกว้างใหญ่ ย่อมจะมีสมณพราหมณ์ผู้มีฤทธิ์ มีทิพยจักษุ รู้จิตของบุคคลอื่นได้ สมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมมองเห็นได้แม้จากที่ไกล แม้อยู่ใกล้ๆเราก็มองไม่เห็น และท่านย่อมรู้ชัดซึ่งจิตด้วยจิต สมณพราหมณ์แม้เหล่านั้น ก็พึงรู้จักเราอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ดูกุลบุตรนี้ เขาเป็นผู้มีศรัทธาจึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตแล้ว แต่เกลื่อนกลนไปด้วยธรรมที่เป็นบาปอกุศลอยู่ ถึงเทวดาที่มีฤทธิ์ มีทิพยจักษุ รู้จิตของบุคคลอื่นได้ก็มีอยู่ เทวดาเหล่านั้นย่อมมองเห็นได้จากที่ไกล แม้อยู่ใกล้ๆเราก็มองท่านไม่เห็น และท่านย่อมรู้ชัดซึ่งจิตด้วยจิต เทวดาเหล่านั้นพึงรู้จักเราอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ดูกุลบุตรผู้นี้ เขาเป็นผู้มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตแล้ว แต่เกลื่อนกลนไปด้วยธรรมที่เป็นบาปอกุศลอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ความเพียรที่เราปรารภแล้วจักไม่ย่อหย่อน สติที่เข้าไปตั้งมั่นแล้วจักไม่หลงลืม กายที่สงบระงับแล้วจักไม่กระสับกระส่าย จิตที่เป็นสมาธิแล้วจักมีอารมณ์แน่วแน่ดังนี้ เธอทำโลกให้เป็นใหญ่ แล้วละอกุศลเจริญกุศล ละกรรมที่มีโทษเจริญกรรมที่ไม่มีโทษ บริหารตนให้บริสุทธิ์อยู่ นี้เรียกว่าโลกาธิปไตย ความมีโลกเป็นใหญ่ แบบที่สอง ก็ไประลึกถึงว่า สมณพราหมณ์ผู้มีฤทธิ์ก็ดี เทวดาก็ดี สามารถมองเห็น สามารถรู้วาระจิตได้ ถ้าคิดไม่ดีแล้วคนพวกนี้รู้เข้า ก็จะกลายเป็นว่า บางคนคิดแบบนี้กลัวคนอื่นรู้ว่าตัวเองคิดไม่ดี ก็จึงหันกลับมา ปรารภความเพียรด้วยการละอกุศลเจริญกุศล ผ่านไปสองแบบอัตตาธิปไตยกับโลกาธิปไตย ก็จะสังเกตว่าเหตุให้บุคคลพยายามละอกุศลเจริญกุศลนั้น แต่ละคนก็คงไม่เหมือนกัน อย่างสองอันแรกก็จะเห็นเลยว่าอันหนึ่งเอาตนเป็นใหญ่ ว่าตัวเองออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเพราะกามใด การจะเข้าไปหากามนั้นหรือกามที่เลวกว่านั้นอีกก็ไม่สมควร ก็จึงมาปรารภความเพียร ส่วนแบบที่สองทำเพราะว่า กลัวผู้มีฤทธิ์รู้เข้า ก็จึงมาละอกุศลเจริญกุศล ต่อมา อันสุดท้าย พระองค์กล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายก็ธรรมาธิปไตยเป็นอย่างไร คือ ภิกษุในกรณีนี้ อยู่ในป่าก็ดี อยู่โคนไม้ก็ดี อยู่ในเรือนว่างก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งจีวร ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งบิณฑบาต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งเสนาสนะ เราออกบวชเป็นบรรพชิต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งความมี หรือความไม่มีเช่นนั้น ก็แต่ว่าเราเป็นผู้ออกบวชแล้วโดยพิจารณาเห็นว่า เราถูกชาติ ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสและอุปายาสะครอบงำแล้ว ชื่อว่าเป็นผู้มีทุกข์ท่วมทับแล้ว ทำอย่างไรการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏ ก็พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว เป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยการควรเรียกกันมาดู ควรน้อมเข้ามาใส่ตน อันผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ก็เพื่อนสัพพรหมจารีผู้ที่รู้อยู่เห็นอยู่มีอยู่ และการที่เราได้ออกบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยอันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว จะพึงเป็นผู้เกียจคร้าน มัวเมาประมาทอยู่อย่างนี้ ข้อนั้นไม่เป็นการสมควรแก่เราเลย ดังนี้ เธอย่อมพิจารณาอยู่ดังนี้ว่า ความเพียรที่เราปรารภแล้วจักไม่ย่อหย่อน สติที่เข้าไปตั้งมั่นแล้ว จักไม่หลงลืม กายที่สงบระงับแล้วจักไม่กระสับกระส่าย จิตที่เป็นสมาธิแล้วจักมีอารมณ์แน่วแน่ ดังนี้ เธอทำธรรมะนั่นแหละให้เป็นใหญ่ แล้วละอกุศลเจริญกุศล ละกรรมมีโทษเจริญกรรมไม่มีโทษ บริหารตนให้บริสุทธิ์อยู่ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมาธิปไตย ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลอธิปไตย 3 อย่าง ก็จะเห็นว่า ในแบบสุดท้าย ก็พิจารณาเห็นถึงการที่เกียจคร้านมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะตัวเองบวชเข้ามาในธรรมวินัยที่พระผู้มีพระภาคประกาศแล้ว จะมาทำตัวเช่นนี้ไม่ดี บุคคลบางคนพิจารณาอย่างนี้ ก็จึงตั้งใจปรารภความเพียรในการละอกุศลเจริญกุศล ก็ทำให้เราเห็นว่า เวลาคนประพฤติปฏิบัติในการละอกุศลเจริญกุศลนั้น มูลเหตุอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนก็กลัวผู้อื่นตำหนิติเตียนก็จึงมาละอกุศลเจริญกุศล บางคนก็มองถึงว่าการทำเช่นนี้ไม่เป็นการสมควรแก่เรา เพราะอุตส่าห์หลีกออกมาแล้วยังจะไป แสวงหามันอีกนี่ไม่สมควร หรืออย่างอันสุดท้าย บวชในธรรมวินัยที่พระผู้มีพระภาคประกาศดีแล้วจะเกียจคร้านจะประมาทอยู่นี่ไม่สมควร ถ้าเราไปดูในช่วงต้นของแต่ละอันจะพบว่า ผู้ที่ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตนั้น ดูแล้วความตั้งใจในเบื้องต้นเขาดี พอพิจารณาเห็นว่าตัวเองถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะครอบงำมีทุกข์ท่วมทับ ออกบวชเพื่อแสวงหาในการปฏิบัติเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์ และไม่ได้บวชเพื่อเหตุของจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ แต่สุดท้ายบวชเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่า บางคนก็ร่วงหล่นไปในระหว่างทาง บางคนก็มีความเจริญก้าวหน้าในธรรมวินัย อันนี้ก็แล้วแต่เหตุปัจจัยของแต่ละคนว่า ตัวเองจะพิจารณาอย่างไร มีปัญญาเห็นโทษในสังสารวัฏแล้ว มีปัญญาในการที่จะละเพศคฤหัสถ์ออกบวชเป็นบรรพชิตแล้ว แต่สุดท้ายบวชเข้ามาก็ขี้เกียจ บวชเข้ามาก็คิดแต่เรื่องอกุศลบวชเข้ามาก็แสวงหาแต่สิ่งที่เป็นกามหรือเปล่า ตรงนี้ก็แล้วแต่แต่ละบุคคลจะเอาไปพิจารณากัน อันนี้ก็ทำให้เราได้เห็นว่าเวลาบุคคลที่จะ ละอกุศลเจริญกุศลนั้นเขามีมุมมองในการที่จะปรารภความเพียรอย่างไร อันนี้พวกเราก็เลือกได้นะว่าเราเป็นคนแบบไหน ต่อมาพระองค์กล่าวในช่วงท้ายว่า ขึ้นชื่อว่าความลับไม่มีในโลก สำหรับผู้ทำไว้ เนี่ยบุรุษจริงหรือเท็จตัวของท่านเองย่อมจะรู้ แน่ผู้เจริญ ท่านสามารถที่จะทำความดีได้หนอ แต่ท่านกลับดูหมิ่นตนเองเสีย และยังปกปิดความชั่วซึ่งมีอยู่ในตน เทวดาและตถาคตย่อมมองเห็นท่าน ผู้ซึ่งเป็นคนพาลประพฤติไม่สม่ำเสมอ เพราะเหตุนั้นแหละคนที่มีตนเป็นใหญ่ ควรมีสติเที่ยวไป คนที่มีโลกเป็นใหญ่ ควรมีปัญญาและเพ่งพินิจ ส่วนคนที่มีธรรมเป็นใหญ่ ควรประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม มุนีผู้มีความบากบั่นอย่างจริงจังย่อมจะไม่เสื่อม อันหนึ่งบุคคลใดมีความเพียร ข่มขี่มารครอบงำมัจจุราชได้แล้ว ผู้ทำที่สุดเสียได้แล้ว ถูกต้องทำอันเป็นที่สิ้นชาติ บุคคลผู้เช่นนั้นย่อมเป็นผู้รู้แจ้งโลกมีปัญญาดี เป็นมุนีผู้หมดความทะยานอยากในธรรมทั้งปวง ก็จะเห็นว่าใครทำไม่ดีเอาไว้มีผู้รู้ผู้เห็นอยู่แล้ว เราอย่าประมาทหรือเราอย่าชะล่าใจว่าสิ่งที่เราทำ ไม่มีใครรู้ เพราะในพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้เองว่า ขึ้นชื่อว่าความลับไม่มีในโลก เราอย่าคิดว่าเราทำลับๆไม่มีใครรู้ มีอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าคนที่รู้ความลับของเราเขาจะพูดหรือไม่พูดแค่นั้นเอง แต่อาตมาชอบประโยคนี้ ที่พระองค์ตรัสว่า ท่านสามารถที่จะทำความดีได้แต่กลับดูหมิ่นตัวเอง คือเรามีศักยภาพที่จะทำความดีได้ แต่เรากลับดูหมิ่นตัวเองด้วยการที่เราไม่ ขวนขวายไม่พยายามที่จะทำความดีให้มันยิ่งขึ้นไป ดังนั้นพวกเราจงอย่าดูถูกตัวเอง อย่างในพระสูตรนี้พระองค์ก็ไม่ให้เราดูถูกตัวเองเพราะเราสามารถทำความดีได้ เมื่อเราสามารถทำความดีได้ก็ลงมือทำให้เต็มที่เถิด ประโยชน์อย่างยิ่งไม่ได้เกิดแก่ใครประโยชน์อย่างยิ่งเกิดที่ตัวเรา